กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูนะครับ เล่นตัดเน็ตไว้นะปลดแบนเพราะฉะนั้นมันปลดยากนะครับ พยายามที่ จะเล่นโปรหรือว่าโปรแกรมช่วยเล่นต่างๆนะครับ ตัดเน็ตอะไรเงี้ยพยายามอย่าเล่นนะครับ เพราะจะโดนแบนโดนยาวนะครับ
แอดมินสุดหล่อ
แหมแอดมินสุดหล่อตัวนี้ อันนี้ผมก็จะให้โอกาสนะครับ ก็คือ ให้เขาส่งคลิปเต้นมา คลิปเต้นมาครับ เต้นให้พี่ดูหน่อย 15 วิ เดี๋ยวกดให้ครับ โอเคครับ พยายามอย่าเล่นโปรครับก็ไม่ได้ใจดีสำหรับทุกเคสนะครับ อันนี้ก็น้องเขาน่าจะยังเด็กนะครับ ฟังจากเสียงแล้วก็ ให้เขาแค่เต้นพอนะครับ ผมไม่ได้อยากได้เงินหรือว่าอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ แต่ก็คือแบบไม่อยากให้ทุกคนเล่นโปรนะครับ เพราะว่าถ้าผมปลดฟรีทุกอย่างฟรีหมด เซิร์ฟก็จะ ไปต่อไม่ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ผมกลัวแล้วพี่ ขอโทษครับพี่ ผมละกลัวไม้คมแฝกผมกลัวแล้วพี่ ขอโทษครับพี่ ผมละกลัวหัวผมแตกกลัวแล้วพี่ ขอโทษครับพี่ ผมละกลัวไม้
ขอโทษครับผมจะไม่เล่นตัดเน็ตอีกแล้ว
มีของแล้วปืนโปเกตครับ มีหัวบวก8หาแลกของครับ